อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ก็ถ่ายเยอะแยะ
สั้น
กระดิ่ง กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ
อืมเมื่อกี้แหละ แค่นี้แหละ จะต่อ ต่อก็ได้เนาะ นี่นะครับนี่วิธี มัด เบ็ด ไอ้นี่เขาเรียกว่าเบ็ดอะไรนะ เบ็ดจอม นี่นะครับเบ็ดจอม
โอเค เก เกมาเนี่ยมาเนี่ยโอเค
มัดเบ็ดจอม
ที่มีอะไรเล่นด้วยมาเนี่ย นี่มาหากัน
มัดเบ็ดแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มัดเบ็ดแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่า อย่าจะอย่า
เฮ้ย เฮ้ย
นี่มัดเบ็ดแล้วนะครับ
เฮ้ย ไปเฮ้ย
โอเค
น้อยน้อย
โอเคนะครับ นี่นี่
ไปเข้า
นี่มัดเบ็ดแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวพอมัดเบ็ดเสร็จเดี๋ยวก็ไปตก ตกเบ็ดตกปลากัน
จะปลาค่ะ
ไปตกเบ็ดกัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่นะครับนี่
ไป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  ไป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 
นี่ นี่นะครับนี่แหละคันเบ็ด
ไป
นี่แหละครับคันเบ็ดไปแล้วไป นั่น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  นั่นนั่นนั่นเริ่มแล้ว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 
ช่วยช่วย
นี่
ป๊าป๊าเอาน้ำในบ่อมาใส่
ลุกลุกลุก
เอาน้ำให้หน่อยน้ำหน่อย
โอ้โห มาแล้ว มาแล้วเห็นไหม เห็นไหมโอ
มือ้โอตาป๊า
โอ้นี่ไง นี่ไง เขาจะไปปล่อยนะเนี่ยไม่ไม่ได้เอามากินนะครับเนี่ยเอามาปล่อยนะครับ
เอ้ย
นี่นะเนี่ย
ไปปล่อยอีกบ่อหนึ่ง
ปลา เอาไปปล่อยบ่อขยายพันธุ์มันนะครับ นี่นะครับเนี่ยขยายพันธุ์มันเนี่ย
ไป ไปเอาน้ำให้หน่อย เอาน้ำใส่ให้หน่อยเดี๋ยวปลามันจะตาย
เดี๋ยวขยายพันธุ์มันนะครับนี่ นี่นะครับ
อุ้ย ไปเอาน้ำใส่ให้หน่อยเดี๋ยวปลามันจะตาย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับนี่นี่นี่
ป๊าป๊ามามามาฉันจะทำให้
ดูดูดูทุ่นทุ่นมันทุ่นมันนั่นดูทุ่นมันนะ ตอนตอนตอนปลา ตอดปลาจะกินเหยื่อทุ่นมันจะดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกนะครับนี่ ปุ๊บ ขึ้นมาแล้วนี่ ขึ้นมาแล้วนี่ เอาไปปล่อยบ่อใหม่นะนี่ นี่ นี่ จะไปปล่อยบ่อใหม่ เดี๋ยวก็ไปอยู่บ่อใหม่นะเด็กๆ
เด็กๆอะไรเขาโตแล้วเหรอ
เด็กน้อยก็มีโตก็มีจะได้ไปอยู่บ่อใหม่แล้วนะครับ